ตลาดที่นี่เนี่ยนะคะเกิดจากความต้องการของชาวบ้านที่นี่มันมันเหมือนกับว่ามันมาจากข้างในนะคะมาจากข้างในคือคือชาวบ้านทำท่องเที่ยวแล้วเล็งเห็นว่าการท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะก่อให้เกิดรายได้เสริมได้เนี่ยก็มารวมตัวกันแล้วก็ จะมีแม่ค้าในพื้นที่มีชาวบ้านที่นี่นะคะเข้ามารวมมือแล้วก็ลักษณะอาหารของที่นี่ก็จะเป็นอาหารไทยๆเราจะอัญเชิญเลยนะต้องเรียกว่าเชิญก็คือคนที่ทำนมให้เรากินตอนเด็กๆอ่ะเชิญเข้ามาค่ายนะคะให้คนเราเนี่ยเมื่อมาค่ายแล้วรายได้ดีเขาก็ได้ถอดให้กับลูกหลาน และก็มีกิจกรรมที่เพิ่มหนึ่งก็คือกิจกรรมแจวเรือชมอุโมงค์จากนะคะซึ่งซึ่งเป็นกิจกรรมที่ที่เราสร้างขึ้นมาคู่กับตลาดน้ำค่ะเลยทำให้ เราเนี่ย เขาเรียกว่ามีมีมีสถานที่เที่ยวเพิ่มอีกหนึ่งแห่งนะคะใครๆก็อยากมาอุโมงค์จากที่นี่ค่ะ
ปีนี้ครับปีที่สี่แล้วตอนนี้เนี่ยอุโมงค์จากเนี่ยเป็นแหล่งที่เขาเรียกอันซีนะ ฮะข้องข้องข้องบางใบไม้เลยนะครับคือเราเนี่ยเมื่อตัวผมเนี่ยขับเรือแล้วก็เป็นบรรยายเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับจากผมจะเป็นวิทยากรด้วย แล้วก็อ่าเราคิดในใจนะสิ่งที่เราทำได้คือให้นักท่องเที่ยวผู้มาเยือนนะครับไปมีความสุขมีรอยยิ้มขณะที่มาเที่ยวบางใบไม้แล้วนั่นนะคือผู้ที่ตามมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เราก็ไม่ถือว่าเลิศมากแต่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ แล้วมันก็เป็นสร้างงานให้ชาวบ้าน สร้างงานให้ชุมชนในลักษณะนี้บรรณาธิจะมาแจวเรือเนี่ย ชุมชนเนี่ยได้เอาคนในหมู่บ้านเนี่ยมาแจวกัน
ก็จริงๆเราเห็นจากรีวิวมันแบบสวยมากเลยคือมันจริงๆมันไม่ได้ร้อนเลยนะคะแล้วก็มันเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อะค่ะเอ่ออยากให้พี่น้องชาวสุราษฎร์นะคะหรือว่าคนอื่นที่ดูคลิปนี้ก็มาเที่ยวที่นี่ด้วยค่ะ
กลุ่มท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ตำบลบางใบไม้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่จะมาเที่ยวท่องเที่ยวชุมชนบางใบไม้นะครับ กลางคืนก็มีหิ่งห้อยหิ่งห้อยนี่ผมใช้คำว่ากระการได้เลย มาเที่ยวที่บางใบไม้ถ้าไม่ประทับใจทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นเรือไม่ต้องจ่ายค่าโดยสาร